อืม เออ เออ แล้วมึง <laughs> ขอโทษครับ อ่ะ แล้วท่านเสริมจะกลับมาเมื่อไหร่ครับท่าน อะไรนะครับท่าน ไม่กลับมาแล้ว กลับไปไม่กลับเลยฮะ อ้าว แล้วกับผมจะทำงานต่อไปแล้วไม่รู้หาเหวอะไรเนี่ยครับท่าน อ๋อ มีแผนงานอยู่ในบ้านท่าน บ้านมึง เอ้ย บ้านท่านรกแห่งอะไรของหนูนะครับท่าน อ๋อ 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อ่า ท่านก็อยู่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกู เอ้ย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ อนุมา อ่า อนุโมทนาสาธุนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อีแจ๋ว อีแจ๋ว ไม่น่าทิ้งน้องกูเลย จนมันต้องวิ่งเสียใจไปลิ้มรสพระธรรมที่อินเดียซะแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดันบวชตลอดชีวิตอีก ดีๆกับท่านด้วยแล้วกัน แต่นี่ไม่ใช่งานกูนะไอ้เสริม เอ้ย ท่านเสริม กูเซ็งจริงๆเลย
ก็บอกแล้วว่าว่าไม่เอาอ่ะบาสไม่เคยรู้ใจเขาเลยอ่ะ
โอ้ยเพราะใครจะรู้แล้วว่ามึงชอบมะพร้าวแต่มึงเป็นอริกับคนขายเนี่ยนะ
บาสไม่เคยรู้ใจเขาเลยอ่ะไปรับเฉพาะคนรู้ใจตกรอบแรกแน่นอนเลย
เออพูดอย่างนี้เราขึ้น
กี่ชั้นล่ะ
สิบสองชั้นแล้วแต่อะไรล่ะ ไม่ใช่บันได
อุ้ยตก ตกตรงนี้กูแทบหลุด้เลย
โอ ย โอ้นี่ไม่ตลกเลยนะตัวเรื่องนี้งอนไม่ได้นะ
ก็เธอเปลี่ยนไปอ่ะ
โอ้ โอ้เปลี่ยนไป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 เคยถามตัวเองว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนเออาก็เปลี่ยนไป
ก็ตัวเองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้เปลี่ยนอ่ะ บาสเปลี่ยนไป
แต่ก็เปลี่ยนไป
บาสเปลี่ยนไป
แต่ก็เปลี่ยนไป
พวกมึงสองคนครับ เชิญมึงไปเปลี่ยนไปคุยที่อื่นได้ไหมฮะ ตอนนี้ทำงานฮะ เชิญเลยฮะ แม่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนจากอารมณ์ดีอารมณ์เสียก็ไป ผีอารมณ์เสีย
มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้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 ยังไม่รู้จักกันอีกเหรอ ได้ ผมชื่อเสือ เป็นพี่ไอเสริมมัน เรียกสั้นๆว่าเสือ เรียกอินเตอร์เรียกไทเกอร์ เรียกแบบทางการก็แพนเทอร์ไกติส ถ้าเรียกไม่พอใจอยากเจอก็เรียกไอเสือ สนิทกันก็เรียกไอห่าเสือได้ครับ
อ๋อ พี่ไอเสริม แล้วกูเนี่ยไม่อยากสนิทแหละเรียกอะไร
ฮ่า เรียกรถพยาบาลไหมครับ
จะ อ่า อันนี้อะไรใช่ปืนหรือเปล่า
แห่โทรศัพท์มั้งครับอยากจะลองคุยกับมันไหมมีอยู่สองนัดพอดีเลย
โอ้โหงั้นผมกับเมียผมไปที่อื่นก่อนนะครับ
อืม
ตัวมันจะยึดซอย
ชิบหายแล้วโอ้ยชีวิตมึงก่อนเนี่ย ไปร้านเจ๊ฟุกก่อน ก่อนจะได้ไปสุริยาหีบศพแทน เออ
นี่อีหง
เน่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 อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะดิฉันเนี่ยหงฟ้ายะ
จ้าแม่หงฟ้าหน้าเลว
นี่ด่าใครเนี่ยแก
ด่าแกนะฮะ
อุ้ยทนไม่ไหวแล้วนะด่าฉันเนี่ยฉันไม่ยอมนะแบบเนี้ย
เอาแล้วใครจะให้แกมาขายของหน้าทับที่ร้านฉันนะเฮ้ยฉันก็แค่สั่งของเล็กน้อยเองนะ
อันนี้ก็เกินไปนะเจ๊ทำไมต้องปล่อยแล้วลมฉันเนี่ยแล้วฉันจะแขนขาไปไหนได้ล่ะทีเนี้ยฮะ
ก็เรื่องของแกสิ
แกอย่ามีชีวิตอยู่เลยแกตาย
มาดิมาดิจะรู้ไงมาดิมาดิ
ตายเลย
เฮ้
เออชนะมันอยู่แล้ว
ยเฮ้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 ยดับสิบอกให้ดับดับสิ เทียนจะดับอยู่แล้วเออบ้าบอจริงนี่แล้วพอเลยทั้งคู่เลยคนซอยเดียวกันแท้ๆเออเดี๋ยวมันน้ำร้อนสาดเลย
ก็เจ๊เปิดก่อนนะฉันจะขายผลไม้ของฉันอยู่ดีๆเนี่ยฮะ
เอามาทับที่ฉันทำไมขายของอยู่เนี่ยฮะ
โอ้
นี่ช่างวินบอกแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรอ่ะให้คุยกันด้วยสติ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวตัว ไอ้ช่างวินอีกแล้วเหรอเออาก็พูดถึงมันไปอยู่กับมันเลย
หึงเหรอหึงอะไรอ่ะไม่เข้าเรื่องเลยนะบาสหยุดเลยนะ
เออเฮ้ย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 
ทำไมทำไมคุณไม่
ห้ามกูก่อนจะตีนเฮ้ย
เออก็ได้ก็ได้หยุดหยุดหยุดทั้งคู่เลย หยุดให้หมดเลย โอ้ยให้ตายเถอะ เดี๋ยวอีกนิดนึงเนี่ยกูจะเอากาแฟสาดแล้ว
ไอ้บ้าเลย
พวกมึงเนี่ยนะอ่ะและและอะไรกันเนี่ย อะไรกันนี่หง
บาสนายต้องช่วยฉันนะพอดีว่าแค่มาขายของหน้าร้านเนี่ยเจ๊พูดก็ตีฉันตีเอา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 เนี่ย
บาส
โอ้ยสร้างความร้าวฉานในบ้านฉันแท้ หงเลิกก่อนฉันก่อน ก่อนฉันได้นอนลง คืองี้ เจ๊ไอ้เรื่องแค่นี้ยอมหน่อยไม่ได้ไงล่ะเจ๊
ศักดิ์ศรีเว้ย
เออ
จะยอมไม่ย่ำยีที่ฉันได้ไง
โอ
แต่ต้อนนี้ที่นี่มันเป็นที่ของน้องผมนะ
ย
อ่า
แต่
แต่พวกฉันก็อยู่มาก่อนนะ
แต่ในเมื่อที่นี่เนี่ยน้องผมมีกรรมสิทธิ์ ผมก็อยู่อยู่ด้วยถูกไหม เออผมกับน้องทำอะไรก็ได้
เออเสียเสียเสือขา
อืม
นี่หนูต้องออกจากตลาดก็เพราะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม เพราะที่นั่นน่ะของผมพวกคุณถ้าไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ไหนคุณบอกให้เวลาสามสิบวันไง แล้วทำไมไล่ออกล่ะ
โอ้สามสิบวันอันนั้นน่ะผมให้เลทสุดแต่ตอนนี้เนี่ยการงานมันต้องเริ่มเดินแล้วอะไรไม่มีประโยชน์เนี่ยก็เอาออกไปก่อน
โอ้โห
สัตว์สัตว์
อ่ะเอ้ยอะไรอะ
สัจจะ
เอาละสัจจะไม่มีอยู่ในหมู่กูอยู่แล้วครับผมพี่น้อง
อืม
แล้วผมเนี่ยก็ขออนุญาตให้คุณเนี่ยย้ายออกไปภายในวันนี้เลยแล้วกันนะฮะ ร้านตรงเนี้ยทำเลดีดีเหมาะกับการเป็นที่ทิ้งขยะเป็นที่สุด
โอ้ โหโอ้โหมึงดูถูกมึงมึงดูถูก
ดูถูก
ปวดอะไร นี่มึงดูถูกกูไปแล้วนะ
แหมอยากทำอะไรก็ทำตามกฎหมายสิครับอืม
มี
ได้ครับถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เนี่ยยังไงผมนี่ก็ต้องขอ แป๊บหนึ่งนะฮะผมขอตัวสักครู่หนึ่ง ว่าไงเสริม ฮะ ไล่ไม่ได้ สัญญามันเขียนไว้เหรอ อ้าวเหรอ อ้าวแล้วตลาดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอ้ย ท่านมึงรู้ได้ไงว่ากูจะไล่ ฮะ นั่งยาน ลำไหนอะ ลำเดียวที่วัดป่ะ
หืม
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อโทษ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  เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจริงโอ้
เอ้าเฮ้
ว้า
เย้
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วเย้
พวกแกดีใจอะไรกัน รู้ได้ไงว่าจะไม่ยึดซอย
นี่ก็มึงคุยก็ก็มึงคุยดังสักขนาดเนี้ยถ้ากูไม่ได้หูหนวกแล้วอ่ะ
โอ้ยเพิ่งมาก็จะทำผิดสัญญาแล้วระวังโดนฟ้องนะเสีย
เออระวังนะเว้ย
อืม เสียเสือขา
ใครเสียมึงไม่ใช่เด็กกูอะอะอะว่าอะไรฮะ
ไหนๆเนี่ยก็ไม่ได้สมหวังดั่งใจเสียแล้วก็เสียเอาผลไม้เหล่านี้ไปปลอบใจทานที่อกแตกตายไปเลยนะเสีย
อ่าไม่ไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรเสียเกรงใจช่วงนี้เสียหมอบอกเสียว่าเสียเป็นเบาหวาน กินผลไม้เยอะไม่ได้
ไม่ต้องให้ก็เอาไปสิ
เออไปเลย
อืม
พี่เอาไปสิ
ไม่เอาเกรงใจอย่า
เอาไป
อย่าเอาเข้ามา
แน่เจ๊ เฮ้ย
ไม่เอาถ้า
อืม
โยนไปแล้ว
มึงบอกให้กูวิ่งนะไปแล้วนะไปแล้ว ไม่เอา
เอ้า
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นไรวะเฮ้ย
นี่เจ๊ปุ๊กอย่าว่าแต่เจ๊งงเลยหนูก็งงเหมือนเจ๊เนี่ยแหละว่าเขาเป็นอะไร
เฮ้ย นั่นหมายความว่าในถุงนั้น
ตรง
ถุงนี้
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
โอ
ก็เป็น้ได้
เป็นอ้าว แย่งหมดเขาอีกแล้วบอสแย่งหมดเขาอีกแล้ว มันวิ่งหนีไปแบบนี้นะแสดงว่ามันต้องกลัวอะไรในนี้แน่
หรือว่า
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผลไม้ใช่ไหมตั้งแต่ขายมาเนี่ยไม่เคยมีหนอนสักตัวหนึ่งเลยนะไม่มีเลย ให้ฉันสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยก็ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ปักปั๊มสักคำเลยหง พิรุธออกสุดๆฉันว่านะ ผลไม้หนึ่งในสามในสามอย่างเนี้ยเนี่ยเงาะมะม่วงสับปะรดเนี่ยฉันว่านะหนึ่งในสามอันเนี้ย อันใดหนอคือสิ่งที่เสียเสือกลัวที่สุด
แต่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 
ไข่
ไข่
โด
ดอ สามอัน
สามพันที่ไข่กันดอแต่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 
ที่ไข่ กันดอ
อ้าวกลัวอะไรอะไรเนี่ย
นี่จะบ้าเหรอเจ๊ไม่ใช่ชิงร้อยนะ
อืม
นี่
โอ้ย
ก็ปูมาให้เจ๊ร้องเฉยเลย
นี่นี่นี่ฉันว่านะพวกเราต้องมาต้องมาช่วยกันหาคำตอบนะ ดีไหม
อืม
อืม
ก็ดีแฮะ
เฮ้ย
ตกลงมันกลัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเฮ้ยระหว่างระหว่างนี้มาเต้นรอกัน
เออนั่นแหละ
จะทำที่ไหม ทำได้หรือเปล่า
แต่ทำได้เปล่า
เปล่า
กูกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
แหมมาให้กูมาบ้านบ้านหลังหนูเนี่ยอยากจะปรมาณูยัดสักทีหนึ่งให้สะอาดไอ้เนี่ย ทำไมบ้านพ่อโล่งนี้ไม่เสริม
อ่าหวัดดีอาเสือ
วัดไม่เคยมาดี
ตามทักทายไว้
เออมีอะไรกับผมอีกอะฮะ
เรื่องท่านโออูท่านเนี่ยขอคืนได้ไหม
โอ้โหง่ายเนาะเห็นว่ากูง่ายมากหรือไงฮะ พ่อแกไปทุกอย่างจากพ่อเนี่ยดูมาขอก็ง่ายๆปะโถคงให้อะไป ถ้ามาถามเรื่องนี้ฉันไม่ให้หรอก
แหม่ ลืมก็ใจเอเอหน่อยดิ
ใจเย็น
อ่ะก็เย็นเหมือนกัน
ๆบ้านกูแอร์เสีย ทำมาแค่นี้อ่ะไปแล้วเสียเวลา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือท่านอ่ะอยากจะมาเคลียร์เรื่องราวหน่อยๆได้ไหม
อะไรอ่ะ ไม่ได้
อ่ะมึงคุยง่ายๆเถอะขอหน่อยเออ
อ่ะว่าไป
คือเรื่องราวในอดีตที่พออ้วกกับพอเรื่องเนี่ยตีกันในเรื่องมรดกธุรกิจพันล้ำ
โอ้โหอย่าพูดถึงพันลำเดี๋ยวตำรวจมาพันล้านก็พอ
อ๋อเหรอ เมื่อก่อนเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน มีอะไรก็แบ่งปันกันเสมออะ
เอ๋ แล้วไงอ่ะ
แต่พอมีเรื่องเงินทองเข้ามาเนี่ยครอบครัวเราก็ไม่ใช่มิตรมิตรสหายอะไรกันอีกเลย
แต่แกชนะพ่อฉันเนี่ยฮะพวกฉันเนี่ยพ่ายแพ้ก็ต้องหกระเหตุเดินทางไปหากินเอาเอง ถ้าจะมาเล่าเรื่องอดีตอย่างนี้เนี่ยฝันไปเถอะฉันจะยกโทษให้
เฮ้ย ไม่ได้จะมาขอให้ลือหายโกรธแต่จะมาขอให้เลือกคิดดีๆว่าเรื่องอดีตกับปัจจุบัน อาจจะไปด้วยกันไม่ได้
แล้วไงวะ กูหน้าด้านพออ่ะ
เออ โอเค เป็นไงเป็นไง ทางก่อน ไปไหนไป
คุณพ่อครับผมทำงานอยู่
ทำงานบ้าเลยเดินไป
เออผมขอโทษนะผมซื้อของมาฝาก
อ่ะซื้อของฝากแล้วแล้วซื้ออะไร
แงะกระป๋อง
เงาะ
แล้วเวลากินเงาะกระป๋องเนี่ยไม่แงะหรอกครับผม
เออเรื่องของมึงโอ้ยบ้า
อย่า ไม่ อย่าเข้ามา ไม่เอา
เขา
เอาออกไปเลย
เขาเขาเป็นอะไรครับ
เฮ้ยเพื่อนอร่อยนะเนี่ย
ไม่
ของรับค่า
ไม่เอา ไม่ต้องเอาเข้ามาไอเตี๋ยโฟเอาออกไปเลย
อ่ะ
ไม่หยุดกูวิ่งนะ อย่า
เอา
อะไรวะเนี่ย
เสียโฟขาเป็นไงคะเสียใช่ง้อปะคะเสีย
โอ้โหก็วิ่งหนีหาจุดตัวไปแล้วดูใช่ปะ
ฮ่าฮ่าสุดยอดมากฮะเพราะงั้นเฮ้ยพวกเราใครทายเงาะเอาไปหนึ่งแต้ม
เข้าสู่รอบถัดไปกันต่อค่ะ
เด้ เอาไม่ใช่หรอ แต่เอาแต่เอาเถอะฉันว่านะเราหาจุดอ่อนของมันได้แล้วนะพวกเรา
ทีนี้แหละมึง เสียเสือนะจะกลายเป็นเสียหมาแน่ๆงานนี้
สุดยอดเอ้ยทุกคนลุกลุก
อะไร อะไร
โอ้โห ลุก
เฮ้ย
จ้าจ้า
สนุกไหมครับ
อุ้ยสนุกมากเลยค่ะ สนุกก็ได้ค่ะพี่
ทำไมพี่ดูไม่มีความสุขเลยอ่ะเนาะ
เอาคือเออพี่จะอยู่ที่นี่อีกนานไหมเนี่ย
ผมก็มีธุระเหมือนกัน
พี่ก็ไม่ได้มาชวนกดเงินอะไรอย่างเลยนะหนูคือหนูจริงใจจริงจังเนี่ย
ก็น้องขึ้นก่อนอ่ะแล้วทำไมวันนี้เธอดูไม่ค่อยดีใจเลยอ่ะเมนมาไม่เป็นปีเปล่า
ประจำเดือนมาปกติแล้วพอประจำเดือนก็พอแล้วค่ะคือ เดี๋ยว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 หนูมานะคะ
เมื่อกี้ตัวอะไรหนูพุกหรือหนูอะไรวะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอ้โหดูหน้าตาดูการแต่งตัวไม่น่าใช่คนแถวนี้มาใหม่แล้วครับผม
อ่าใช่ครับผมรู้สึกแล้วคุณชื่อ ม้าใช่ไหมครับ
อ่าชื่อนัทครับผมเป็นอ่าเป็นตำรวจครับผมเป็นชื่อนัท
ตำรวจเหรอ
มาไม่ต้องมองแต่หัวยันเท้าครับใช่ครับตำรวจจริงๆฮะผมจ่านัทครับผมผมต้องไปทำภารกิจเลยครับไปเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กูกูว่ากูต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งคนเรียกกูมาไอ้หน้ากูเหมือนตรงไหน
มี เอ๊แล้วเชอร่าไปไหนวะเดี๋ยวไปหาที่อู่แล้วกัน อืม
อ้าวเจอล่ะ หัวมึงมาแล้วอีสานนั้นน่ะ
เออฉันอธิบายได้นะ
สรุปเนี่ยแกนอกใจผัวแกเหรอ
อืมแล้วลือจะเอายังไงกับพี่ไอ้ของลือเนี่ย
ฉันฉันรู้สึกว่าฉันก็สับสนเหมือนกันนะคนมันเหงาอ่ะ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่
เน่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 เหงากับนอกใจเนี่ยมันก็มันเลยก็เลยพอๆกันนะเธอนางไฮยีนะ
จะ นี่ นี่ถ้าใครมันจะไปรู้แล้วพี่ไอ้ว่าจะมา
โอ้ย งั้น เนี่ยงั้นหยุดเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ทีเนี้ยจะเอายังไงกันต่อกับเสียเสือเนี่ย
อ๋อ ฉันว่าจะคิดออกแล้ว
ฮะ
อืม